ร้อนนะคะ ร้อนมากจริงๆ ไม่เห็นหน้าค่าตาพี่ๆก็ยังนี่นะคะ เพราะว่าน้องไม่ได้ไลฟ์สดทุกวันนะ นานๆไลฟ์สดสักทีหนึ่งนะคะ ตบมือให้รางวัลกับตัวเอง กำลังนึกนะ <laughs> มีสองเครื่องนะคะมือถือมีสองเครื่อง เต็มเลยนะ มาให้กำลังใจน้องอะ่ะ แต่ทีนี้เขามันคงไม่รู้ ว่าน้องไลฟ์สด บ้านหลังนี้นะคะ ก็ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจน้อง <laughs> ทักทายรอบห้องอีกครั้งจ้านะจ๊ะเขาก็มา5 นาที10 นาทีไม่เป็นไรนะคะ พี่ๆวันนะคะ ช่วงเวลาแห่งการทำงานนะคะ วันจันทร์ทำงานกันนะคะ หาอะไรผู้คุม ในกระถางดินในกระถางอะ่ะ เพราะว่าโอ้โหแบบดินแห้งมากอะ่ะคือ เมโทรสวัสดีนะคะ แล้วก็พี่ พรเทพเพื่อนเต็มหรือยัง ถ้ายังไม่เต็มพี่ก็ กดถูกใจอย่างนี้นะ อ่านไปหาความรู้มานะคะ พี่ๆใน YouTube อะไรเขามีหมดนะคะ บอกเราเนาะนะ ไปนะคะ พี่พรเทพนะ ไลฟ์ทุกวันนะเราก็ชินเองนะคะ พี่นะ แล้วเราก็ได้ต่อยอด มินนะคะขอมีวิตามินใส่ในต้นไม้ได้ หัวอาหารนะคะ หัวอาหารแมว ใครที่เลี้ยง พวกแก่หรือยัง ถ้าแก่แล้วต้องไปย้อม เอามาตัดนะ แล้วเราก็ใส่ในตู้เสื้อผ้านะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอม นะคะสู่เส้นชัยที่เราอยากจะเจอใช่ไหมเราอยากจะได้โฆษณาเราก็เดินไปทีละก้าวนะคะ3 วันเราต้องเปลี่ยนผ้าขนหนูเอาไปซัก อย่าใช้จน 4-5 วัน ร้อนร้อนเราต้องแบบ มาผมอย่างเงี้ยผมรวบไปเลยนะคะ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะเพื่อคนที่เขาคอมเมนต์มาเขาก็จะเอ๊ะเมื่อไหร่น้องน้ำจะอ่านคอมเมนต์ ก็ได้เนาะแล้วก็พี่ก็ไปลงที่ story ด้วยนะเพราะเปิดการมองเห็นของพี่ด้วยนะเพราะว่า story คนเห็นกันเยอะ นะคะ น้องอยู่ใกล้ถนนนิดนึงอาจจะได้ยินเสียงอะไรรบกวนนิดนึงเนาะพี่ใจมันได้ทุกอย่างก็โอเค พี่หมายขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ นะคะพี่นะอะไรประมาณนี้เราก็ต้องดูแลตัวเองรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ อย่าแบบว่าที่เราเปียกเราไปหมกในข้าวสารนะคะ หน้าเราอย่างเงี้ยหน้าเราไม่นิ่มเนี่ยหน้าเราไม่นิ่ม เวลาเราเทนานๆไปเขาไม่ทานใช่ไหมแมวเขาไม่ทานนะคะ เราในตู้กับข้าว ไปหยิบตู้เย็นเอ๊ะเปิดตู้เย็นทำไมเนาะอ้าวไม่ใช่เราจะมาเอาของใน ค่ะก็คือแบบว่าสมมติว่า เราหัดไลฟ์สดในนี้นะคะเราหัดไลฟ์สด <laughs> ก็ลอง ถ้าเราไลฟ์สดแบบว่าอย่างน้องเนี่ยน้องไม่เป็นเวลานะแล้วบางทีแบบพี่ๆเพื่อนๆเขาอาจจะแบบเอ๊ะน้อง เรื่องต่อไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องหันหลังกลับอยู่นี่นะคะพี่นะคะสู้ทำต่อไปก้าวต่อไปทีละนิดนะคะไม่ว่าวันใดวันหนึ่ง นอนไม่ค่อยหลับนะคะเพราะว่าร้อน ร้อนจริงนะ เนาะเพราะว่า เรา นั้นคอมเมนต์ได้นะคะพี่นะคะ ก็พี่พรเทพนะคะพุ่มตะโก เก่งหัดไป1 อาทิตย์2 อาทิตย์3 อาทิตย์เดี๋ยวพี่เก่งเองนะคะ พี่ต้องเรียนรู้นะคะในการไลฟ์สดนะคะแล้วพี่ก็ ชอบธรรมชาติเช้ามาแล้วก็นี่จะบอกให้อีกอย่างหนึ่งนะคะบางท่านอาจจะทิ้ง ช่วงนี้จากเราไปเยอะเหมือนกันค่ะ <laughs> ใช่ น้ำหมักของน้ำผักข้าวอย่าทิ้งใส่เป็นขวด ผ้านะ เวลาเราพับผ้านะ <laughs> แล้วมีน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะซองน้ำยาปรับผ้านุ่มนะ ก็โอเคนะคะพี่ๆนะคะก็ขอบคุณนะคะที่มาให้เห็นหน้ากันแล้วเรา เอามาหมักเป็นน้ำหมัก นะคะอ้าวพี่พรเทพยังอยู่เอ๊ะน้องไม่เห็นดวงตา เขาสามารถทำอะไรได้มั่งพี่พรเทพก็พูดไปเลยใบตองเอาไว้ทำใบสีเอาไว้ทำกระทงอะไร แบบงามๆนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้น้องจะไลฟ์ตอนเช้าทุกๆวัน เพราะว่าพี่ๆคนก่อนๆวันนี้เพราะว่าตอนบ่ายไม่กล้าไลฟ์กลัวมือถือจะร้อนนะจ๊ะ อะไรประมาณนี้ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะรอพี่ๆกันก่อนว่าเผื่อใครจะ หลงเข้ามานะคะ พี่ๆในห้องเนี้ยอย่างน้องก็สนิทกับพี่ธรรมนูญน้องก็ไปถามพี่ธรรมนูญว่าคลิปสั้นคลิปยาวเขาลงกันยังไง นะคะ อย่าลืมนะคะ พี่สุวิทย์นะคะพี่สุวิทย์ก็ เนาะผ่านหรือยังนะคะพี่ผ่านหรือยังนะคะก็ น้องยังไม่ผ่านนะ <laughs> เพิ่งได้ครึ่งหนึ่งครึ่งทาง มองต้นตานีต้นกล้วยตานี แล้วเราก็ไม่ได้เกิดมาตั้งแต่กำเนิดพี่ ใครจะพูดอะไรอะไรยังไงว่าพี่ไม่เก่ง แล้วเราก็ไม่ได้เกิดมาตั้งแต่กำเนิดพี่ ใครจะพูดอะไรอะไรยังไงว่าพี่ไม่เก่ง ว่าให้รอดก่อน <laughs> ให้จบชั่วโมงนี้ก่อน <laughs> พี่สวินบอกเอ้น้องน้ำนี่ <laughs> เมื่อเช้านี้ก็ทำงานบ้านอะไรเสร็จสับนะคะแล้วก็ กับเรื่องสุขภาพแล้วนะเพราะว่าช่วงนี้อากาศก็ร้อนนะคะ42องศาบางที่ก็อาจจะ40มานะคะอ่านมาเขาบอกว่าผ้าขนหนูนะคะที่เราเช็ดตัวเนี่ยถ้าเราใช้ซ้ำๆกัน ร้อนร้อนเราต้องแบบ มัดผมอย่างเงี้ยผมรวบไปเลยนะคะ แต่เราก็อดไม่ได้นะเวลาเราเหนื่อยๆขึ้นมาเราก็อยากทานเนาะอะไรที่แบบชื่นใจอย่างเงี้ยทานสักเกรนนึง ไลฟ์รีบไลฟ์ก่อนนะคะ ไม่ได้ยินเสียงนกเนาะเพราะว่า น้องน้ำน้ำบ้านที่สวนนะคะก็ขอบคุณพี่ๆแล้วน้องก็จะไปรับชมพี่ทางบ้านพี่ทางบ้านทั้งหน้าบ้านทั้งหลังบ้านนะคะ ได้นะคะ มะปรางน้องก็กำลังแบบออกใบสวยแล้วนะคะใบอ่อน บุญตากำลังชมนะคะก็อย่าลืมนะคะทักทายในคอมเมนต์ได้นะจ๊ะนะคะ พรเทพสวัสดีค่ะคุณพรเทพ ทุกสิ่งทุกอย่างเราเรียนรู้นะคะเรียนรู้จากคนอื่น มา พี่เห็นตรงต้นไม้ไผ่ไหมแล้วก็จะมีดินแบบร่วนๆอ่ะเราเอามาปลูกเป็น ก็โอเคนะคะพี่ๆนะคะก็ขอบคุณนะคะที่มาให้เห็นหน้ากันแล้วเรา ชอบธรรมชาติเช้ามาแล้วก็นี่จะบอกให้อีกอย่างหนึ่งนะคะบางท่านอาจจะทิ้ง นะคะ แล้วเวลาหน้าฝนเดี๋ยวก็จะหน้าฝนละแล้วพี่จะคิดว่าฉันจะทำคลิปอะไร มองต้นตานีต้นกล้วยตานี เมื่อวานนี้ติดเน็ตบ้านนะคะ สบายหน่อยนะคะ ไม่ต้องเติม <laughs> ติดเลยแบบว่าเขายังชั่วเน็ตไม่ค่อยหมุน สวยด้วยนะคะหน่อไม้ผู้เฒ่าพลมัทุรสนะคะสวัสดีผู้เฒ่าพลนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลามากเท่าไหร่นักนะคะพี่ใจมั่นได้ นะคะ <laughs> ขอดูเวลาหน่อยจะ50 นาทีแล้วนี่จะเหลืออีก10 นาทีแล้วนะพี่ นึกว่าพี่พรเทพไปแล้วนะคะ น้ำซาวข้าวเขามีประโยชน์เอามาหมัก นะคะ ละนะคะ2 ปีแล้วนะคะ